การภาวนาคือการแก้ใจ แก้จิตจากจิตเป็นกิเลสให้จิตเป็นธรรม หลังนั้นก็จะมาแก้ธรรมที่เราธรรมานุปัสสนาแก้ธรรม ที่เป็นสังขารธรรม เมื่อแก้ธรรมได้แล้วก็มาแก้จิต แก้ธรรมดับธรรมในจิตแล้วก็ดับจิต เรียกพิจารณาจิตในจิต กายในกาย เวทนาคืออารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์ พิจารณาเวทนาพิจารณาธรรมก็คือสังขารธรรมที่ฝ่ายแก้กิเลสเมื่อฝ่ายเมื่อจบแล้ว ยังเหลือสังขารธรรม ที่ฝ่ายเหตุผล ที่ปรุงแต่งออกมา ธรรมนี้มันจะกลายเป็นอันธพาล ถ้าเราไม่แก้มัน ไม่ทันแต่เป็นเหตุเป็นผลนะแต่ว่า มันยังดับธรรมไม่ได้เพราะธรรมานุปัสสนามันมีเหตุและผุดออกมามีเหตุและผุดออกมา ต้องไปดับที่เหตุ ทุกอย่างเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดง นะหนทางดับเหตุนั้นด้วยแสดงหนทางดับเหตุก็คือ พิจารณาธรรมในธรรม ธรรมที่เป็นสังขารจิตที่สังขารออกมาจากจิตเมื่อสังขารดับแล้วเหลือจิต พิจารณาจิตในจิต นะทั้งหมดทั้งกายทั้งเวทนาทั้งธรรมทั้งจิต นะสงบระงับไปหมดจึงเรียกว่านิพพาน มรรคสี่ผลสี่ มรรคสี่ มีอะไรบ้าง โสดาปัตติมรรค สกทาคามิมรรคอนาคามิมรรค อรหันตมรรค อรหันตมรรคยังไม่เป็นอรหันตผลนะ เมื่อเป็นอรหันตผลก็ยังไม่เป็นนิพพานนะ โลกุตระธรรม 9นิพพานคือต้อง สงบจาก ผลทั้งหมดแม้ผลก็มายึดในผล ดับผล ไม่ให้ความหมายไม่ในผล ไม่ต้องถามมรรคมรรคก็คือเหตุผล ผลก็คือดับแล้วดับเหตุ นี่โลกุตระธรรม 9ช่วงเบื้องต้นก็ต้องสงบระงับ ด้วยอาศัยสมาธิซะก่อน จากนั้นก็ออกจากสมาธิแล้วตาหูจมูกลิ้นกายใจไปสัมผัสรูปรสกลิ่นเสียงมันก็ต้องมีอารมณ์ แล้วก็ต้องอาศัยสติรู้เท่าทันอารมณ์แล้วแก้ด้วยปัญญาแก้อารมณ์ แก้อารมณ์ฝ่ายกิเลสให้มาเหลือเป็นอารมณ์ฝ่ายธรรม พระเจ้าจึงประทานคำว่ามรรค นะหนทางดับกิเลส นะอบรมจิตอบรมตั้งแต่เบื้องต้นให้มีอิริหิริโอตปะกลัวบาปไม่ได้นะทำแบบนั้นเป็นบาป กลัวนรก มันก็ระงับได้ระดับหนึ่ง อันนี้แบบขั้นหยาบนะโดยเอาศีลเป็นตัวควบคุม ควบคุมกิเลสขั้นหยาบ ปัญญาแก้จิตแก้สังขารคือแก้จิตที่มัน มีเหตุมีผลให้มันมีเหตุมีผลมีธรรมะขึ้น เมื่อเหตุผลฝ่ายธรรมะ แก้กิเลสดูเหมือนกิเลสสงบได้ระงับดับลงแล้วเหลือแต่ฝ่ายเหตุผลของธรรม ถ้าฝ่ายเหตุผลของธรรมนี่ก็เรียกว่า หรือเรียกสังโยชน์เบื้องสูงก็เรียกว่า อุทธัจจะ มานะถือตัวถือตนถือความรู้ถือว่าฉลาดถือว่าเก่งถือว่านี่ มานะ มานะในธรรมนี่เป็นมานะละเอียด สูง แต่บางคนแก้ไม่ได้แก้ตัวนี้ไม่ได้บางคนถ้ามีครูบาอาจารย์บอกชี้ปุ๊บก็สงสัยโอ้ มันเริ่มจับประเด็นได้ อัดพุทโธป่ะเนี่ย อัดพุทโธนี่มันจะออกมาเลยมันเล็ดลอดออกมาก็รู้เลยอ๋อมันออกมาแล้วเนี่ย ตัวนี้ละเอียด กิเลสละเอียดก็มีกิเลสละเอียดก็คือธรรมนั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีสติปัญญาพอก็จะไม่รู้ว่า ตัวธรรมะนี้มันก็ควรแก้นะควรแก้ให้มันดับเหมือนกันนะ